เอาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะอ่าวันนี้เป็นยังไงรับรางวัลอะไร
ครับวันนี้รับรางวัลเพลงประกอบซีรีส์แห่งปีครับเป็นเพลงตามใจของพี่ FellowFellow ครับอ่า ครับก็วันนี้ผมโชกุนเป็นตัวแทนจาก Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราจริงๆมีนักแสดงเจ็ดคนผู้จัดก็มีพี่ธัญญาพี่หนิงที่แบบร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่แอมเป็นคนแต่งเพลงนี้พี่กายก็เป็นคนเขียนนิยายเรื่องนี้ครับก็ ผมเชื่อว่าทุกคนจะดีใจที่พวกเราได้รางวัลรางวัลนี้แน่ๆครับแต่ว่าวันนี้ทุกคนก็ติดภารกิจไม่สามารถมาได้ก็ ก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณทุกคนว่า ขอบคุณที่ติดตามผลงานพวกเราจริงๆครับแล้วก็สัญญาว่าจะพวกเราจะผลิตผลงานดีๆออกมาทุกคนได้ดูกันต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ทั้งซีรีส์ทั้งเพลงก็ได้รับความนิยมในตัวเราในฐานะนักแสดงอะเป็นยังไงบ้าง
โหตัวผมในฐานะนักแสดงก็จริงๆเป็นเรื่องแรกของที่ผมเล่นเรื่องนี้เลยแล้วก็จากที่ไม่เคยมีคนรู้จักอะไรเงี้ยก็ กลายเป็นมีคนแบบคอย support เรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับก็สัญญาว่าจะ ในปีต่อไปก็จะพัฒนาตัวเองเพื่อทำให้ทุกคนได้ภูมิใจที่ support ผมมากกว่านี้ครับผม
หลังจากนี้โชกุนจะมีแบบผลงานอะไรต่อไหม
ตอนนี้อะครับตอนนี้ก็จริงๆมีคุยโปรเจกต์ไว้แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยครับก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีผลงาน จริงๆแล้วเดี๋ยวมาฝากอีกทีนะครับผม
อ่าแต่ตอนนี้ก็ให้คนย้อนกลับไปดูแบบ Deep Night ก่อนเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็ย้อนดู Deep Night ได้ทาง iQIYI ครับ
อ่ะงั้นให้โชกุนฝากแฟนๆหน่อยกับซีรีส์แล้วก็ฝาก
ครับก็ฝาก Deep Night The Series คืนนี้มีค่าเราด้วยนะครับตอนนี้ก็มีย้อนหลังให้ดูทาง iQIYI นะครับเป็นเวอร์ชัน Uncut แล้วก็ อ่าฝากฝากตัวเองด้วยแล้วก็ฝากเพื่อนๆนักแสดงทุกคนทั้งหมดเลยครับก็ฝากทุกคนเป็นแรงใจแรงเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูป